เราเพิ่งเริ่ม
สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Jingjai Channel อีกแล้ว วันนี้ก็เห็นแบบตุแต่งตัวสวยไงใช่ไหม อันนี้คือเป็น skate mode นะคะ โอ้ย skate mode มันลื่นไงทุกคนคือมันไม่สนุกแล้วนะ คือมันแบบต้องกระโดดตลอดเวลา ทุกคนไม่งั้นมันลื่น ฉันชอบแบบนี้มากเลยทุกคนคือ เพลงมันก็มีให้แบบฟังพี่ เอ้ย ฟังฟรีนะคะ แบบนี้คือแต่งตัวฟรีด้วยอะขอบอก ดูดิ แต่งฟรีด้วย ดูดิ คือแบบ skin มันจะ random มาให้ถ้ายังไม่ถูกใจก็รอรอบต่อไปให้มันสุ่มใหม่เลย มีของให้ซื้อด้วยแต่ว่าเราไม่ซื้อหรอก300 Robux แพงเกิน เนาะแพงเกินละ อันนี้คือไม่รู้จะขายเยอะเพื่ออะไรนะ แต่เสื้อผ้าฟรีมันก็ถือว่าเป็น map ที่โออยู่นะ เพลงให้ก็มีให้ฟัง คือถ้าใครเครียดมาเล่นแบบนี้แล้วแบบชอบมาก เราก็ชอบนะทุกคน คือชอบจริงๆ มีตุ๊กตาด้วย มันชอบมีเพลงชิวๆอ่ะ แล้วอัปเดตคือตุ๊กตา A E I O U เนี่ย ดูดิ มายืนอยู่บนฟ้า <laughs> วันนี้ก็เห็นแต่งตัวสวยแต่ไม่ได้เติมเกมนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมเกมอ่ะ จริงๆ เฮ้ย นี่มัน ตุ๊กตาในอนิเมะ โอ้ my god ตุ๊กตาในอนิเมะ เฮ้ย แต่งน่ารักอะ แต่งน่ารักมาก เอาล่ะ โอ้ย ใครอะ ใครบนี้ น่ารักใช่ อันนี้ skin พวกผู้หญิง <laughs> อะไรเนี่ย มันก็จะชอบมี skin แบบ skin แปลกๆนะคะ แต่บางทีมันก็น่ารักนะทุก บางทีมันก็แบบเป็น skin ที่น่ารักอะทุกคนเลยอยากได้อันเนี้ย ดูดิเซเลอร์มูน มีพระจันทร์อยู่ข้างหลังด้วยอะ เธอน่ารัก เราไปยืนเป็นหุ่นโชว์ เราไปยืนเป็นหุ่นโชว์ห่วยก็ได้ <laughs> หุ่นโชว์ห่วย ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนแค่เนี้ย ยืนแค่เนี้ยหรอ ไม่มีผู้ชนะด้วยอีกละ มันชอบไม่มีผู้ชนะอะ ก็คือแบบตายพร้อมกันก็เลยไม่มีคนชนะนะคะ ดูดิ มีตุ๊กตา A E I O U ด้วยอยากฟังเสียงเจ้า ฉันรู้สึกชิลกับแมปนี้มากเลยทุกคน skin น่ารักไหม โอ้โห เต้นก็ได้อะแมปเนี้ย คือหมุนตัวก็ได้เท่มากเลย คือแบบเนี้ยแบบอิสระเกิน อันนี้แล้วกัน ดีไหม ไม่เอาอ่ะ Butterfly Mode ได้ไหม เขาไปโหวตที่ Ghost Mode กันหมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เล่น Ghost Mode ใช่ไหม ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้ในบางวันนะทุกคน ทุกคนเนี่ยมันจะมีผีเห็นไหม ว่าถ้าเกิดใครอะไปอยู่ใกล้ๆผีอะค่ะ นี่ มันก็จะโดนแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะ รอบนี้ผีอยู่ตรงนี้ทุกคน โอเค ผิวนี่ ผิวนี่ เก่งอ่ะ เพลงก็ชิลได้ทุกคน <laughs> ชอบเพลงอ่ะ เขาเก่งอ่ะ เก่งอะครับทุกคนมันเก่งอ่ะ เนาะ โอเค โชคดี มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคน ตายเลย ก็คือคนเนี้ยชนะ คนที่เรายืนข้างคนเนี้ย นี่ คนนี้ชนะ นู่นก็จะไปเต้นบน ฟลอร์ เต้นบน floor dance เท่ๆอย่างนี้นะ ก็จะแบบเฮ้ยเท่อะฉันอยากเป็นแบบเธอบ้างจังเลยอะ ไหน ดูดิ ว่า skin ใหม่เป็นยังไงบ้างอ่ะไหน โอ้ มันให้โหวตอันใหม่ละ ขอเป็นแบบ tower mode ได้ไหมอ่ะทำไมเขาโหวตแบบ repair mode กันหมดเลยอะ มันก็จะไม่สนุกอะสิ เออเนาะ เออ เราพูดถูกจริงๆแหละ โอ้โห หล่นอีกแล้ว เกลียดจังเลย เกลียดตัวเองอะที่แบบเล่นไม่ผ่านสักที ทุกคนคือเกลียดมากจริงๆนะ เกลียดตัวเองอะ เกลียดที่แบบตัวเองเล่นไม่ผ่านสักทีอะนะ ก็อย่าไปเกลียดตัวเองเลยรักตัวเองเข้าไว้ เดี๋ยวก็ชนะเองนะคะ skin ผู้ชายที่เท่เต็มเลย เท่อะเฮ้ย เท่จริง มาเต้นชิวๆกันทุกคน เราชอบแบบเวลามีเพลงชิวๆที่เราชอบอ่ะ เราชอบไม่ได้เล่นนะฮะทำไมอ่ะ สวรรค์แบบ <laughs> โหดร้ายมากเลย เทพเจ้าแห่งเกมเนี่ยโหดร้ายจริง เอ้ยทุกคนวิ่งโง่ <laughs> ผู้ชนะคนเดิมอีกแล้วเหรอ อิจฉาเธอจังเลยอ่ะ อยากชนะ อยากได้ครึ่ง หนึ่งความ
Light home that form to get you ready for the big fight.
เก่งเธออะ ดูดิ
Every single day in the home night, creepers out prowling.
คือแบบเธอ เก่งเกิน
Whew, all right, look at me, look at you, take my revenge, that's what I'm gonna do.
เนี่ย ชนะอีกแล้ว
I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade's gonna taste for you.
เราต้องรอด เหมือนกับเขาแล้วบ้างแหละ
Bring it.
โอ้โห เพลงก็แบบติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
Gather your stuff. Yeah, let's take back the world.
เอาซะดังเชียแต่มันก็เป็นเพลงชิลๆที่แบบ เฮ้ยมันนานๆทีมันจะมาในเกมอะนะ
It's on.
แนะนำแบบนี้สนุกมากนะ Color Block Color Block เออ map แบบ Low Gravity ได้ปะทำไมพวกเขาไม่โหวต Low Gravity อ่ะ เออ คือแบบเขาไม่โหวตกันหรอโหดร้ายจัง เฮ้ย คนนี้สวยนะ คนนี้แต่งสวยมากเลย เธอแต่งสวยมากเลยบอทาวเวอร์ โอเค เล่นก็เล่นเอ้ยสีโปรด สีโปรด สีโปรด ต้องรอด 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 ถ้าไม่ตายก็ขอโชคแสดงความยินดีด้วยนะคะ
Sun comes up in the morn. 'Cause baby
ขอไม่พูดสักพักนึงนะคือเจ็บคอ พูดมากจนเจ็บคอนะคะ ก็เป็นอย่างนี้กันหมดแหละเนาะ ข้างบนน่ะสีชมพูเพียบเลย ทุกคนคือดูดิ เฮ้ยสีชมพูนะ <laughs> บล็อกสีชมพูเต็มเลย สีชมพูอีกแล้วเหรอ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลย เป็นเกมชิลมากทุกคนเราชอบมากที่สุดละ ในบรรดาเกม Roblox ทั้งหลายก็ชอบอันนี้สุดละ ลองจาก SCP มาอันนึงนะ เพราะว่าชอบ SCP 3008 มากกว่านะคะ ชอบที่มันสร้างบ้านนี่ไงทุกคน ก็เป็นการเฉลยไปแล้วกันนะว่า เราชอบเล่นแบบอะไรนะ ยังรอดอยู่ทุกคน ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ที่ชอบปัดไปเนี่ย เพราะว่าเราจะดูแบตเตอรี่นะ โอ้ ไปแต่งสวยต่อ ทุกคนไปดู skin ใหม่กันต่อเลยนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนคือดูตัวละครแต่ละตัวที่มันแบบสุ่มมาให้ดี มันมีปีกด้วยอะทุกคน อ้าว ไปแล้ว <laughs> ยังไม่ทันให้ดูเลยอะ ติดตามช่องเราด้วยโฆษณานิดนึงได้ไหมอะ โฆษณาทุกวันแหละ จริงๆจะว่าไปนะทุกช่องก็โฆษณาหมดแหละ โอ้ ทุกคนดูดิ คือแบบ <laughs> ยังไม่ทันให้ดูอีกละ โหวตไปแบบ Ghost Mode ดีกว่าเนาะ โหวต Ghost Mode สนุกกว่า มาละ ไหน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  รอด รอดค่ะ รอด เอาไหนไหนไหนดู ทุกคนคือโกดหมดมันก็ไม่น่ากลัวนี่เนาะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะว่าไปอ่ะ นี่ <laughs> สาวๆยืนเรียง ไม่เหลือผู้ชายสักคนแล้วอะ โอ๊ย ตก <laughs> ตกเลย <laughs> น่ารัก ตกแล้วน่ารักเหรอ ตกแล้วน่ารักเหรอ สาบานมาเฮ้อะ ก็ ชอบเป็นคนติ๊งตองอยู่เรื่อยเลย ใครนะ <laughs> น่ารักอะ
Колбасит соло, колбасер по пояс голый.
เพลงอะไรอะ เพลงมันมากทุกคนจังหวะนี้ต้องเต้นละ
Колбасер по пояс голый. Колбасит соло.
ล้มเลยล้มล้มเออ เหมือนแบบคนโดนเตะอะ จังหวะนี้ต้องตีลังกา
Колбасер по пояс голый. Колбасит соло, колбасит соло, колбасит соло, колбасер по пояс голый.
โห ทุกคนคือมันเกิน มันเกินแล้วทุกคนคือมันมาก เพลงอะไรก็ไม่รู้
Колбасер, колбасер, колбасер,
เราอยากเล่นแบบโลแกลิวิตี้อ่ะคนนี้ชนะอีกแล้วเหรอเฮ้ยฉันแบบ อิจฉาเธอจัง
Колбасер, колбасер, голый, голый, колбасер,
เพลงมันมากเลยอ่ะเอ้ยคือแบบเพลงมันชิลจัดอ่ะ คนที่สวยจังอยากเอามาถ่ายปกคลิปด้วยกัน อันนี้คือปกคลิปนะทุกคน ก็น่าจะจำได้แหละ เธออาสวยมากเลยอ่ะ <laughs> เหมือนเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลาเลยทุกคน คือเพลงมันมาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนลองฟังเพลงกันได้นะถ้าเกิดอยาก <laughs> เรายังอยากฟังเพลงแบบไม่อยากพูดเลย เพลงมันจัดจนแบบเราไม่อยากจะพูดกบเสียงเพลงมันเลย <laughs> เพลงมันเกิน ทุกคนสีชมพู สีชมพูตะกะตะกะ โหไม่เหลือแล้วทุกคน เหลือข้างล่างนะ พี่ทำไมใจดีจังเลยคือแบบ เอาละ ปึ๋ง อันนี้คือเล่นรอบสุดท้ายทุกคน เพราะว่าเราชักเหนื่อยไม่อยากเล่นแล้วอะมันเบื่อเบื่อแล้วนะ เฮ้ยรอด รอดอะ ตายแล้ว <laughs> รอบนี้คนนี้ไม่รอดแล้วทุกคนดูดิคนนี้เขาไม่รอดแล้วนะคะ ก็คือเขาว่าไม่รอดแล้ว ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเพราะว่า สาวน้อยคนนี้เหนื่อยกับการมาเล่นแล้วนะ <laughs> ใช่เหนื่อยแล้วแหละ ก็เลยได้เลยว่าอย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Creeper.
โอ้โหเพลงชิลอีกต่างหาก
Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side.
รู้ สึกชิลมากเลย
This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight,
ชอบมาก ก็อย่าลืมมานะทุกคนคือแมปเนี้ยมันมีแบบอะไรแบบ
diamonds tonight.
มีเสื้อผ้าแต่งฟรีอ่ะ ชอบมาก อันนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยแต่ว่าต้องซื้อนะ มันไม่ฟรีนะทุกคน แต่ที่เจ๋งก็คือเนี่ยนะคะ เดี๋ยว ถึงว่ามันคุณชอบกลที่แท้ก็ชุด Squid Game อ่ะคนนู้นคนหน้าผมดำคนเนี้ย เนี่ย ใช่ทุกคน ชุด Squid Game นะ ชุดที่คุณเคยอย่างนี้นะคะ ใช่เลย บ๊ายบายเนาะ มันก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วแหละ ลืมบอกนะว่า มีชุดให้แต่งฟรีด้วยนะคะโหวตแมปได้ด้วย ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ